ค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้วีวี่สุดสวย
สวัสดีค่ะโอเดต
สวัสดีตอนเช้านะคะวันนี้มาในธีมสีฟ้า
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์นะคะสีสวยยั่วๆนะคะ อันนี้ก็
ทำงานเหมือนเดิมค่ะชีวิตไม่มีอะไร
ค่ะตามติดชีวิตแม่ค้าแห่งอำเภอเขื่องใน นะคะ วันนี้ก็จะมีของเตรียมของขายนะคะเตรียมตัวนี้ขายนะคะ
ก็ทำแต่งานกับโอเดต ไม่ได้ไปไหน เมื่อไหร่จะรวยคะ
ไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวก็รวยค่ะ เดี๋ยวก็รวยนะคะระดับเจ้วีวี่ เราก็จะมาตามติดชีวิตแม่ค้ากันต่อกับเจ้วีวี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นตีนไก่นะคะไฮไลท์ขายดีค่ะ ตีนละ5 บาท เนี่ยค่ะตีนละ5 บาทนะคะ 1 ตีน20 บาท ขายดิบขายดี แล้วนี่จะเป็นโครงไก่นะคะชิ้นละ5 บาทค่ะ
โครงไก่ชิ้นละ5 บาทนะคะ
ชีวิตเดิมๆเลยค่ะชีวิตแม่ค้า
โครงละ5 บาทนะคะโครงไก่ค่ะ
ตอนเช้าก็จะเตรียมของ ชีวิตว่าไม่อย่าง ชีวิตว่าไม่อย่างเรื่อยๆเปื่อยๆวันนี้วันศุกร์ ขอให้สุข ทั้งวันนะคะ หาเงินปังๆนะคะ